ถ้าเรามีกิน เหลือจากเรากินเองแล้ว เราจะให้ ถ้าเรามีใช้ ใช้เพียงพอแล้ว ที่เหลือเรา จะให้ ผู้ที่มีความคิดอย่างนี้แหละ เขาเรียกพวกทานบดีทั้งหลายมาเกิด เกิดมาเพื่อจะทำทาน การปฏิบัติ หรือการประพฤตินี่ เป็นแรงผลักดันมาจาก ความปรารถนา ตั้งแต่อดีต ไม่ใช่เป็นของปัจจุบันชาติด้วยนะ เป็นมาตั้งแต่อดีต ที่กล่าวอย่างนี้ เป็นการกล่าวตามความเป็นจริง ที่เห็น ที่ได้เห็นที่ได้ยิน อย่างที่เห็นเมื่อเช้านี้ก็เห็นละ พวกที่ทำกรรมนี้ตามแรงผลักดันของอดีต ตัวเล็กๆยังไม่เจ็ดขวบเลย ให้แล้วอ่ะ เป็นทานะบดี พราหมณ์น้อยทั้งหลาย สามขวบสี่ขวบห้าขวบ ให้แล้วอ่ะนี่ ถ้าว่าเป็นการสอนของพ่อแม่ในปัจจุบันชาตินี้ คงยังไม่ทันหรอก คงยังไม่เข้าใจ แต่นี่ต้องเป็นอาศัยพ่อแม่ก่อนๆพ่อแม่ในชาติแต่อดีตอดีต ก็คงจะสอนใน คลองธรรมอันเดียวกันมา พอมาถึงปัจจุบันชาติ ตั้งแต่ยังไม่รู้เดียงสา บอกการรู้เดียงสาตั้งแต่เจ็ดขวบนะ ถือว่าเจ็ดขวบนี้ยังไม่ถึงเลยอ่ะ รู้ก่อนแล้วนี่ต้องถือว่าอันนี้แหละทำให้เราเห็นถึง อธิษฐานบารมีสัจจะบารมี ถ้าไม่เราเห็นถึงอดีต คือเรื่องที่เขาเคยสะสม กรรมที่เขาเคยกระทำมา ส่งมาผลักดันมา จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นถ้าใครไม่เชื่อว่าอดีต มี อนาคตมี ถือว่าเห็นผิด ไม่มีหรอก อดีตจะท่องจะชาติอะไรอ่ะอย่างงมงายนะ เออ กลับไปหาพวกที่เชื่อว่างมงายอีก มันก็จะมีเหตุผลในการปฏิเสธของแต่ละคนนั่นแหละ แต่ถ้าว่าเข้าใจเข้าถึงซึ่งความจริง ก็จะหายเป็นคนปฏิเสธ นั้นใครที่ปัจจุบันชาตินี่ ยังปฏิเสธอดีตยังปฏิเสธอนาคตนี่ รีบหายซะนะ ทำยังไงก็ได้ให้มันหาย หายจากความเห็นความเชื่อที่ ผิดผิด ที่มันไม่ตรง มันมี แต่เรายังหาไม่พบยังไปไม่ถึงนั่นเอง สิ่งที่เรายังไม่พบ สิ่งที่เรายังไปไม่ถึง หาใช่ว่ามันไม่มี มันมี เปรียบเทียบหยาบๆแบบนี้ อย่าปฏิเสธนะ ว่าออสเตรเลียไม่มี <laughs> นะ เฮ้ยมีแต่เรายังไม่ได้ไป เออ อย่าปฏิเสธนะสวิตเซอร์แลนด์ไม่มี <laughs> นะเออ ไม่มีหรอก มันเป็นน้ำแข็ง คนจะไปอยู่ได้ยังไงอ่า ไปไม่ถึง ปฏิเสธว่าไม่มี ทฤษฎีนี้ยัง ไม่ถูกต้อง ยังไม่ถูกต้อง ก็เลยว่าเช่นกัน เรายังไปยังไม่ถึงอตีตัง อตีตังสยานเรายังไม่เกิด อนาคตังสยาน ญาณอย่างรู้ในอนาคตเรายังไม่เกิด การอย่างรู้นี้ จะด้วยการศึกษาแบบภายนอก หรือจะเป็นการศึกษาจากกำลังภายใน คือสมาธิ เห็นด้วยกำลังของสมาธิด้วยญาณ ด้วยการอย่างรู้นะบอกไอ้การรู้นี่มันรู้ได้ทั้งทั้งที่ว่าไปอ่าน ไปดูภาพ <laughs> ตามหนังสือ ต่างๆทั้งหลายนั่นก็อีกแบบหนึ่ง แต่พวกที่ไม่ได้อ่านหนังสือ เอ่อไม่ได้เดินไปดู ด้วยตาด้วยเท้า แต่นั่ง <laughs> หลับตาแล้วก็เห็นนี่เขาเรียกว่าเห็นด้วยกำลังภายใน อืม อย่างรู้ในสิ่งนั้น โดยไม่ต้องเดินไป เออไม่ต้องไปลืมตาต่อหน้า การที่จะเห็นการที่จะเข้าถึงซึ่งความจริงนี่ มันก็มีหลายวิธีว่างั้นเถอะ ไม่ใช่วิธีที่ว่าจะต้องตีตั๋วแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว ถึงจะเห็นได้ถึงจะรู้ได้ มันมีวิธีที่ยอดเยี่ยมกว่าการที่เอาตัวเอาตาไปดูอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำไป คือวิธีของพระพุทธเจ้าเนี่ยของฤาษีทั้งหลายนี่ นั่งอยู่กับที่หลับตาให้นิ่งๆอานุภาพของจิต มันไปเห็นต่างๆได้ไกล ไกลกว่าที่ขาจะเดินไปถึงก็ยังเยอะเลย เออไปเห็นถึงโลกอื่นปรโลกอย่างเงี้ย ไปเห็นถึงพวก เปรต อสุรกาย พระโมคคัลลานี่ไปดูสัตว์นรกเรื่อยเลยเออ ไปดูเสร็จเรามาบอกไอ้คนทำบาปมันจะได้หยุดทำบาป ท่านก็เป็นกุศโลบายเข้าใจเหมือนกันแหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกให้มัน บอกบ่อยๆมันก็คงจะ เข้าใจ พอเข้าใจแล้วมันจะได้เลิกทำบาป นะ ท่านก็เลยย่องไปดูของจริงแล้วก็กลับมาบอก พยายามไปค้นหาไอ้คนที่มันรู้จัก และเพิ่งตายไป ที่สนิทกับมันมากเท่าไหร่ยิ่งดี ที่เคยทำชั่วทำบาปกับมันแล้วตายไปก่อนมัน ไปตกนรกอย่างนี้เดี๋ยวจะเอาไปเล่าให้มันฟัง อืมไอ้คนที่ตกไปแล้วแก้ไขไม่ได้ละ เผื่อไอ้คนที่ยังไม่ตกเนี่ยมันกลับเนื้อกลับตัวจะได้ เลิก เออเลิกทำบาปทำชั่ว เจตนาดีอืม พอไปเห็นไปดูกลับมาบอกเขา ก็มีเชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง เออมีปนกันทั้งนั้น แต่ท่านก็ไม่ท้อไม่ถอยนะอ่ะ ไอ้พวกที่เชื่อและเลิกลาในการทำบาปทำชั่วไปก็ถือว่า ได้ประโยชน์ได้ผลละ อืมไม่เสียเที่ยว ที่มาบอกอืม อันนี้นะ คือธรรมะคือความจริงทั้งหลาย หาใช่มันจะเป็นความจริงต่อสิ่งที่เป็นปัจจุบันอยู่ต่อหน้าเราเท่านั้น ปัจจุบันนี้ มันก็คืออนาคตของมันก็คือ มันต้องมีอนาคตแน่เลย เพราะอนาคตนี้ปัจจุบันนี้จะกลายเป็นอดีตทันที นะเหมือนเราเล่าถึงเมื่อวานเนี้ยนั่นแหละเราเล่าถึงอดีตแล้ว เออ เราเล่าถึงพรุ่งนี้นะยังไม่ถึงเลยพรุ่งนี้ แต่วางแผนไว้แล้วพรุ่งนี้จะไปไหน วางแผนในอนาคตแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่มีเธอจะวางแผนถูกเหรอ วางแผนไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอยู่กับบ้านพรุ่งนี้จะไปเที่ยวตรงนู้น จะไปวัดตรงนี้ ก็วางแผนในอนาคต ถ้าวางไกลไปอีกหน่อยก็บอกเออเดี๋ยวชาติหน้าจะไปเกิดตรงนู้น ชาติหน้าจะไปเป็นอันนี้ เป็นธรรมะเป็นสิ่งที่เราคิดได้โดยไม่ถือว่า ผิดว่าเพ้อเจ้อ มันคือความจริง แต่ว่าเราได้คิดละเอียดคิดไกลไปกว่าปัจจุบัน วางแผน ไม่ประมาท วางแผนในการใช้ชีวิต ไว้ล่วงหน้า แก้ไขที่มันผิด ที่ผ่านมาในอดีตนะ ใช้ปัจจุบันนี่แหละ เป็นสถานที่ แก้ไข เป็นสถานที่ วางแผนงานในอนาคต ในปรโลกเบื้องหน้า อย่าวางเฉพาะในปัจจุบันชาติเนอะ เอออย่าวางแค่เพียงเท่านี้ อย่าวางว่าเรียนวิชานี้จบไปจะได้ทำอาชีพนี้ แล้วถ้าตายล่ะไม่รู้ วางด้วย <laughs> วางต่ออย่าไม่รู้ วางต่อ เราต้องตายแน่ เบื้องหลังการตายจะต้องไปยังไงต่อ อย่าลืมนะฉลาดฉลาดก็ศึกษาต่อไปอีกหน่อย อืม เพื่ออนาคต จะได้สุขสบายก็วางแผนที่จะไปเกิด ไปอาศัยอยู่ ในกายที่สบาย ในวัฒนธรรมประเพณี ที่ไม่ลำบาก ส่วนใหญ่จะรู้จักกันในนามว่า สวรรค์ ตอนนี้คือโลกชาวโลก จากชาวโลกได้พาดชั้นขึ้นไปเป็นชาวสวรรค์ อืม ชาวสวรรค์ ได้ข่าวมาว่าสบายกว่าเมืองมนุษย์วัฒนธรรมต่างๆทั้งหลาย ไม่ลำบากเลยเหมือนเมืองมนุษย์ นั้นวางแผนเพื่ออย่างนั้น แม้กระทั่งการกระทำในปัจจุบันคือเช้านี้ อนาคต คนที่กระทำเช่นนี้ในปัจจุบัน คนที่จกทายทานใส่บาตร คนที่มีความคิดที่จะให้ ผู้อื่นๆอยู่ด้วยนะความคิดเช่นนี้นั่นแหละ อนาคตพวกนี้จะไปเป็น ชาวสวรรค์ ชาวสวรรค์ ไม่ใช่ว่าอ๋อเอามาให้เพราะว่า พระชีเหล่านี้ ไม่ได้หุงหากินเอง <laughs> เนี่ย การคิดเช่นนี้ การคิดเช่นนี้จะทำให้ไปเป็นชาวสวรรค์อีกนะ เออ เหตุที่ให้เพราะโอ้สงสาร พวกนี้ไม่มีโคลักกรรมกสิกรรม ไม่มีฟาร์มไม่มีสวน ทิ้งฟาร์มทิ้งสวน มาถือกระเบื้องขอเขากิน <coughs> ตามคามนิคมหมู่บ้าน ก็เลยให้ ของเราของเราเหลือจะกินเองละ ก็เลยให้ ใครที่คิดชนิดถ้าตายไปจะไปเกิดเป็นชาวสวรรค์ ไม่มั่วนะ เจาะจงลงไปลึกกว่านั้นก็ได้ชาวสวรรค์ ระดับสี่ หมู่บ้านนั้นเรียกว่า ดุสิตา อืมหมู่บ้านดุสิตาถ้าจะเรียกเป็นหมู่บ้าน ถ้าเรียกเป็นเผ่าพันธุ์ก็คือ พันดุสิต เทวดาชั้นดุสิต สวรรค์ชั้นดุสิต คือคนที่คิดอย่างนั้น นั้นในขณะที่ทำทานกันไปเมื่อกี้ ลองนึกดูนะเอ๊ะเมื่อกี้ฉันคิดยังไงวะเนี่ย ความคิดแต่ละอย่างนั่นแหละเป็นเหตุให้ได้ไปอยู่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน จะไปเป็นชาวสวรรค์ หลังจากแตกกายทำลายขันธ์ จากกายมนุษย์นี้แล้ว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ เพราะหมู่บ้านใหม่ที่ว่าที่ว่าจะไปอยู่นั้น สุขสบายกว่าหมู่บ้านเมืองมนุษย์ อืม สบายกว่าเทพประธานพร <laughs> สบายกว่าปทุมธานี ศรีสะเกษ สบายกว่าบางกอก อืม นั่นแหละ อนาคต วางแผนไว้อย่างนี้แหละทำอย่างนี้แหละคือการวางแผนที่แท้จริง อืมอ่ะเอาละรับพรฮะ อธิษฐานเอานะปรารถนาใดๆยะถา วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง